นี้ก็หลังอาหารเที่ยงนะคะ เราลองคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับว่า เป้าหมายของชีวิตนะคะ ว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ ก็มี คอนเซปต์นั้นอยู่สองคอนเซปต์นะ คอนเซปต์แรกก็คือ คนก็บอกว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมใช่ไหมคะ ว่าอีกหนึ่งคอนเซปต์ว่าเราเกิดมาเพื่อ สร้างบุญสร้างบารมีและพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อนๆเชื่อแบบไหนกันคะ โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อสร้างบุญสร้างบารมี ยกตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ ท่านเกิดมาเพื่อ เอ่อ เพื่อพัฒนาตน เอ่อ ตนเองนะคะ เพื่อให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ อย่างเช่นในทศชาดก คือสิบชาติสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ เกิดมาเพื่อทำบารมีสิบทัศให้ ให้เต็มเปี่ยมเพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็คิดว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีกันนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะ ในนิทานชาดก เรื่องนกแขกเต้ากับ ต้นมะเดื่อ <laughs> บอกว่ามี ต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง มีลูกมีใบครึ้มเลย นกแขกเต้าก็มาอาศัยกิน ลูก แล้วก็อาศัยใบบังแดดบังลมบังฝน แล้วพอดีถึงภัยแล้ง ต้นมะเดื่อมันก็เลยแห้ง แล้วก็นกแขกเต้าตัวอื่นก็เลยบินไปหาฝูง ไปหาป่าใหม่อยู่ มีตัวหนึ่งไม่ไป เพราะว่าอาจจะอยู่เป็นเพื่อนกับต้นมะเดื่อ ก็ จน ต้อง ต้องกินใบแห้งๆ ลูกแห้งๆของต้นมะเดื่อ ก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ จนพระอินทร์ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่ไป ก็ลองมา ลองใจดู ทำต้นมะเดื่อให้ตายไปเลย แล้วก็แห้งหัก ก็ยังทำ นกก็ยังอยู่เป็นต้นมะเดื่ออยู่ แล้วก็กินผงๆของต้นมะเดื่อ ก็เลยพระอินทร์ก็เลยถามว่า ทำไมถึง ไม่ไป มีคติธรรมอะไรเหรอ บอกว่า อ๋อ ต้นมะเดื่อต้นเนี้ยเคยเลี้ยงดูเรา เคยให้ที่อยู่เรา ก็เลยคิดว่าจะตอบแทน คิดว่า เพื่อนที่อยู่ในยามที่ทุกข์ยากที่สุดอะคือสัตบุรุษ เนี่ยค่ะ เป็น อันนี้ พระอินทร์ก็เลย อ่า ทำให้ดินแดนตรงนั้นอุดมสมบูรณ์ มีน้ำ มีละอองน้ำ ต้นมะเดื่อก็งอกงามเหมือนเดิม ออกลูกออก ใบให้นกมาอยู่อาศัยอย่างมีความสุขต่อไป นี่เป็นอดีตชาติของพระเจ้าชาติหนึ่งนะคะ แค่ต้นมะเดื่อท่านยังมีความกตัญญูต่อต้นมะเดื่อเลยค่ะ
อืม
แปลกนะ
ว่าด้วยความกตัญญู
ง่ายมากที่ความกตัญญู
ค่ะ
จ้ะ
ลมกำลังเย็นสบายเลยนะคะ ตอนนี้บ่ายโมง สวยไหมคะเพื่อนๆ เขางูนะคะ ชื่อเขางูบ้านเรา ท้องฟ้าสีสวยเมฆสวยไหมคะ